มันไม่ใช่คำถามเชิงวิชาการ แต่ว่าเป็นคำถามที่ต้องอาศัยการสังเกต คุณผู้ชมเห็นตารางหมากรุกนี่ไหมคะ มีช่องขาวและก็ดำสลับกัน ทางขวามือมีเสาทรงกระบอกขนาดใหญ่ที่แสงส่องผ่านไปที่ช่องวางหมากบนกระดานสองตำแหน่งค่ะ นั่นก็คือจุด A และก็ B คำถามง่ายนิดเดียวนั่นก็คือ ที่จุด A และ B มีความสว่างเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งสว่างเท่ากัน หรือว่าข้อที่สองสว่างแตกต่างกัน มองดูให้ดีนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง
ผมจะแสดงให้คุณดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับ จริงๆแล้ว จุดสองจุดนี้สว่างเท่ากันครับ ดูอีกทีนะฮะผมจะวางกระดาษ A และกระดาษ B แบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับมันสว่างเท่ากันใช่ไหมครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสีสันแต่อย่างใดนะครับคำอธิบายก็คือว่าผู้คิดค้นกลลวงเรื่องภาพลวงตานี้คือเอ็ดเวิร์ด เอ็ด เอเดลสันและเขากล่าวว่าหมาก B จะดูสว่างกว่าหมาก A เพราะว่ามันถูกล้อมรอบด้วยตารางสีดำครับแล้วก็แสงนั้นมีโครงร่างไม่ชัดเจนและมีความสว่างแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในขณะที่โครงร่างของตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีคุณสมบัติเหมือนกับความเข้มของแสงที่ชัดเจนโดยปกติตาและสมองของเรามีแนวโน้มที่จะไม่สนใจต่อเรื่องความแตกต่างของแสงนะครับแล้วก็ตาและสมองบอกเราเรื่องแสงแค่ผิวเผินเท่านั้นเพราะว่ามันทั้งคู่ไม่สนใจในเรื่องนี้ตัวอย่างเช่นร้านเหล้าในยามค่ำคืนเบียร์ของบอยที่ถือมาก็จะดูสวยกว่าสาวๆที่นั่งในที่สว่างก็เป็นได้กลับไปที่สาวสวยของเราดีกว่าครับคุณอริชมันครับ